ความเพียรสาครั้งที่เก้า ep สามครับเริ่มจากบทสิบครับพาหงครับพาหงส,สหัสสามารถนิพินิมีตัดสาวุทันตังคีเมฆะรังอุทิตะโคและสะเสนะมาลังทาทาทิธรรมมาทิวิธินาชิตวามุเน,นโททันเตจสาพระวันตุเตชยมังคลานิ มาลาติเลกะมะพิชุทิตะสัพพะรันติโคลัมปาลานาวะมะกะมาขะทะมาทายยะทยกังขังขันตีสัททันตะวิทินาชิตวามุนินโททันเตจสะพระวันตุเตชัยมังฆาลานินาคาคิลิงขาา่าชวารังอติมัทภูตังทาวัจขีกัมมะนะสวีนะ ส,สุธาลุนันตังเมตเมตามเมตตามผู้เสกะวิธีนาชิตตวามุนิโตทันเตจสาพวันตุเตชยมังคลานิอุขิตาขักขมะหะติหัทสุธาลุนุนันตังทาวันติโนชยะปะทถังคุลิมาละวันตัง อิทีพิสังขต,ตะมนโนชิตวามุนิโตท,ทันเตยสาพวันตุเตเชยมังคลานิกัตตวานะกัตทะมุทิลังอิวัคพิเนียจิตายะทุทะวะจานังชนะกายมัชเชสันเตณโสมะวิธินาชิตวามุนินโตททันเตยสาพวันตุเตเชยมังคลานิ สัจจังวิหายะมัติสัจจะกวาทะเยตุงวาทาปิโรปิตะมะนังอิทิทอันทาภูตังปัญญาปะทีปัจลชิตโตชิตวามุนินโทตันเตยสาพวันตุเตชยามังคลานินันโทปะนันทะผู้ชาคังวิผู้ทางมหิตทิงปุเตนะเถระผู้เชคเฮนะ,ท,ะทัปปาปยันโต อิทูปเทสะวิธินาชิตวามุนเตนโตตันเตยสาพวันตุเตเชยมังคะลานิทุขาหะทิทิผู้เชเคนะสุทัตถาหัตถังพม,มหังวิสุธิชุติมิทิภากาทิคานางังนาคาขะหะเทวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตยศาพวันตุเตชยมังคลานิเอตาปีพุทธชัพยะมังคละอัธกาถาโย ο, วาจนโนทิเนทินะทิเนสารเตมันตตีมะตันตีฮิติวานะเนกะวิธินาประจุทวานิโมขังสุขังอธิฆเมยะนโลสปันโนมหาการุณีโกนาโทหิตายะสพปานินัง มูลเตว,วาปาระสภาปตัตโตสัพโพธิมะตังเอเตนะสัจจะเวเชนะโหตุสเตสตสะยมังลังชัยยันโตโมทิโพธิยามูเอสกยาณนังนันทวัตน์นโนเอวังตะว,วังวิชตโยโหติชัยยัสุชมะขังคาเลอปปารา ชิขัดปันลังเกสีเสปะทะวิปุกปะคะเลอภิเสกเยสัพพพพุทธานังอปะปะโตปะโมทติสุนักขัดตังสุมังขะลังสุปะหาตังสุหุทติตังสุขาโคสุมุโตจะสูตรที่ยังจะพัมมะจาลิสุปัตถคินังกายะกามังวาจากรมังปัทขคีนัง ปัทขิีนังมโนกรรมมังปทิคิเตปัทขคีนาปัทขิีนากตวานะละพันตัดเถปัทถคีเนะวัตุสพามคลังละขันตุสพเทวตาสัพุทธานุภาเวนะสทาโสธีพระวันตุเตะวัตุสพามคลังลขันตุสพเทวตาสพธรรมานุภาเวนะสทาโสธีพระวันตุเตะวตุสพพมคลังลักขันตุสพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะสถาสโสธีพระวันตุเตย,ยาเทวตาสันนิสันนิสันติวิหารวา,าสินีทูคาเลโพทะคาเลตตหิงตตหิง,ต,หงตาธรรมธาเนนะพระวันเตปูชิตาสโสถิงกะโรเตเทนะวิหาระมันตะเลเทรามัชชานวากาจาพิขวูสารามิกาธานปฏิอุปาสากา คามาเทสาณนะิขมาจะไอเซลาสป,ปาณภูตาสุขิตาพระวันตุเตชัยลาพุชาเยปิจะอันทสภาวะสังสเทตาตาอภะโวปาติกานิกายังธรรมะวะลังปัญจติเตสเพปีทุขกขัสกะโลนตุสังขยัง หาตุจีลังสะท,งทังธรรมโมธรรมมัทาลาจับปุขลาสังโฆโหตุสามมคโวอัตถายะจะหิตายะจะอเมระขุสธรรมโพสเพปิธรรมมาจาริโนวุติติงสัมภานุภาเยนะธรรมเมอริยปะเวท,ทิเตปส,สันนาโหตูสเพปิปานิโนพุทธศาสนสัมมาทาลังป,ปะเวทฉันโต าเลเทโวปวัสสตุวุธิภาวายสันตานังสม,มิทังเนติเนตุเมทนิงมาตาปีจะจะอัตริยะชังนิจังรักขันติปุตตะกังเอวังเทมะราชานนชะทังรักขันตุสพัพพธาทุกขปัปตาจะนินทาจะนิทุกขาพายปัปตาจะนิ พยาโสกะปะตาจันิโสกาโหตุสเปปิบานิโยเอตาวตาจะอัมเหหิสัมพันตังบุญยญสัมพันตังสเพเทวานุโมทันตุสภะ,ะสัมปสิทธิทยาทานังทันทัทันตุสัททายะสีลังละขันตุสพะทาภาวนาดิพาตาโหตุขัตฉันตุเทวตาตา,ตา สัพเพพุทธาพระปัตตาปัจเจกานณจะยะยาพังอรหันตานันจะเตเชนะลักขันพันธามิสัพพสโหนตุสัพพังสุมังขลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสตีโหนตุนิรันตลังโหนตุสัพพังสุมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะโสตีโหนตุนิรันตลัง โหตูสัพังสุมังคลังรักขันตูสัพพเทวตาสัพพสสังขารุภาเวนสโสธีโหตูนิรันตรังด้วยอนุภาพแห่งสัจจะธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอนุภาพแห่งการบูชาพระราตนไตด้วยการสาธยายบทส่วนมนพระสูตรพระปรลิและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ข้าพเจ้าให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอถวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนและธรรมะเหล่านี้ เมือ่ออนุมโมทนาแล้วโปรดอมนวยพรให้แก่วัตถุมงคลปิดตายยอดเศร,รษฐีเรียนยอดเศร,รษฐีเรียนไว้ครูหกแตลอดจนวัตถุมงคลที่3สิ่งสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยนุภาพแห่งพระปรลิตจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทิน